ขย้อนจะสิไปกรุงเทพแฮ่งเปลี่ยนแฮ่งแบบว่าจักจั่งใดหั้นนะคิดฮอดบ้านแรง
ข้อยลาบแล้วข้อยสิบ่ไปไสข้อยสิบ่หนีจากบ้าน ไปฮอดแต่ปากเซเด้อบัดนี้เด้อไผบ่มาข้อยสิมาเองฮอดปากเซข้อยมาเป็น
<laughs> อันนี้มา
บัดไปฮอดโอ้ย
ไปผูกมาเองบ่เป็นบ่โล
บ่เป็นเด็ดขาด
กราบสบายด
สบายดี
สวัสีดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เราสิไปไสบ๊อบบี้
วันนี้เราสิไปสวนเนาะ
เจ้าหามาแต่ไสเจ้าหะ
มาแต่เมืองโขงมาแต่เล่นเมืองโขง
มาแต่เด่นเมืองโขงเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็มามื้อ
มื้อคืนนี่
ใดบ่ มื้อคืนนี้เนาะเพิ่นมา
มาฮอดคืนนี่8 โมง
ฮอดคืนนี้ตอนประมาณจักโมงวะ
8 โมงฮอดเทือน
โอ้ มื้อนี้เนาะเราแบบว่ามี FC คอมเมนต์ว่าจะได้โดหัว
ว่า
บังมาให้ใช้งานมึงหนักๆ
เอาใส่งานกูเพื่อ
<laughs> มาให้ใช้งานว่าอย่างนั้นกูสิใช้งานมึงให้มึงโพสต์สวนคนเดียวให้มึงอันน่ะซาน้ำเพื่อ
เอา สิมาแกล้งกูตินี่
เฮ็ดนำกันหั้นแหละเว้าหยอกซื่อๆสิมาถามว่าม่วนบ่ไปอันน่ะไปเด่นค่ะ
ม่วนแต่ขึ้นสลิงเนาะ
ไปเที่ยวไสแหน่มึงไปเที่ยวไสแหน่
ม่วนอีหลี ตาดพานโอ้ยเป็นบาดตาดพาน อันนั้น อิหยังก็ อิหยังเขาเอิ้นหั้นน่ะ
อิหยัง
เตื้อ ตาดอิหยังวะตัวมันมีต้นไม้มะนิโคตนะ
โอ้คอนพะเพ็ง
เออคอนประเภท
ไปคอนพะเพ็งแล้วก็ไปโหนสลิงอิหยังหลายอย่างบ่
เออมันจะ ตาดดีพี
ม่วนบ่
ม่วนเนาะม่วนก็ขี่สลิงโอ้ยแต่
ปวดแขนถือเปลี่ยนแหน่
เห็นอยู่บ่เนี่ย
ลองให้เจ้าจับกล้องเด้อยากให้เจ้า
โอ
หาถ่ายเป็น
้ เห็นอยู่
จะได้เห็นอยู่ดอกเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่ม่วนบ่
ม่วนแฮงเนาะก็
ไปจักมื้อบ่ไปจักมื้อ
ไปจักมื้อบะไป3 มื้อ 3 คืน
ไป 4 มื้อ 3 คืนเนาะ
4 มื้อ 4 มื้อ3คืน
ไป4มื้อ3คืนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปม่วนแต่ขี่สลิงเนาะอู้ม่วนปานน่ะไผก็เป็น
ม่วนบ่ขี่สลิงบ่
จะขี่อีกจัก10รอบก็ได้ปีว่า
อยากขี่อีกจัก10รอบ
เออย่างตาดพานเขาว่ามันสูงอันนี้ตาดพานนี่มีเงินจั่งสิไปเนาะ
โอ้ ข้อยยังบ่ทันได้เคยไปซ้ำ
อยากไปอยู่ดอกตาดพานนี่มัน
อยากไปอยู่บ่
อยากไปเด้อเขาว่ามันสูงอยากไปดอก
โอกาสหน้าดูปีหน้าวะ <laughs> ปีหน้า
ปีหน้าเนาะ กระเป๋าแปนหนูมีแต่พวกว่าสุกดอกจ่ายก็บ่มีเงิน
บ่มีเงินยังไปข้อยยังบ่ไป
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิจ่ายข้อยให้เพิ่นก็ย่างเพิ่นเนาะ ข้อยถ้ามีคิดว่า2 คืนเนาะ2 คืนก็
คิดว่าสิไป 2มื้อบ่ตอนทำอิฐ
หอบเลย หอบไปนำเพิ่น
ก็เลยไป
มาบัดนี้3 คืน
3คืน4มื้อ3คืนเนาะ
เนาะ
ม่วนบ่เอารวมๆแล้วม่วนบ่
ก็ม่วน ม่วนอยู่
ม่วนอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
ม่วนสะดิ่งติม่วนที่สุด
ตอนนี้ก็เป็นตอนแลงๆเนาะสิไปใช้งานบ๊อบบี้ เป็นจะได้เฮ็ดนำกันแหละเด้อ <laughs> เฮ็ดนำกัน
เห็นมาไปกันเนาะไปว่าสิ
สิอันนี้พามึงไปเบิ่งหมักถั่วโดที่ข้อยปลูกไว้
มันตัวเป็นบ่
แต่ว่า แสไปเบิ่งผักเลยแบบว่าเฮาปลูกอันนั้นเด้แบบ ปลูกไว้หลายมันเมื่อยนะรดคนเดียวมันใส่ซั่วรดหั้นนะ
ซั่วก็ซั่ว
เออแต่ว่าปกติปีใหม่ก็มารดคนเดียวหั้นแหละเนาะพ่อพี่น้องปกติบ๊อบบี้เพิ่นสิเฮ็ดเวียกเรือนส่วนหลาย
เด้ บ่ได้อยู่เรือน3มื้อมันอยู่เรือนจักเป็นจั่งใด
แม่น เป็นจั่งใด
คิดฮอดบ้านแรงแรงอยากมาตั้งแต่มื้อคืนแรกพู้นแหละ
ปาดโธ่เกินไป
แบบว่ามันคิดฮอดบ้านติจะบ่เข้าใจดอก
ใครเบิ่ง
ไผอัดประตู
อีแม่แล้วเนาะอัดประตู ขะย้อนมึงสิไปกรุงเทพโดมึงแฮ่งสิบ่คิดฮอดบ้านปะโถบ่
เดี๋ยวมาตีกลับเลยดีกว่า
<laughs> เกินไป
มันบ่จักเป็นจั่งใดมันบ่ม่วนในจิตในใจมันบ่คือเมืองปากเซ
บ่คือเมืองปากเซจะว่าบ่คือเมืองปากเซ
เรา บ่เคยอยู่นี่มั้ง
โอ้
ก็ม่วนหั้นแหละสรุปแล้วก็คือม่วน
สรุปแล้วก็คือม่วนเนาะพ่อพี่น้อง
มันก็ม่วนแหละ ป๊าคุ้มบักถั่วคุ้มบักถั่ว
มักถั่ว คุ้มมักกะโพด
คือคุ้มใหญ่ที่สุดแท้
ก็คุ้มใหญ่แต่ว่าโลไปอันนี้เอาซั่วมาแหน่โดแล้วก็ไปหันเหือเขาทางหนึ่งมันหัว หันทางหัวมันเข้าฝั่ง
คุ้มบักกะโพดเบิดบ่หั่น
มักกะโพดเบิด อันนี้ตอนนี้มักถั่วฝั่งมักถั่วฝั่งไทยออกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้โดมาเบิ่งไหม
เออ ไป
นี่
เออออกมาอีกแล้วนี่มึงเฮ็ดได้โพดนี่คุ้มหนึ่งสองอันคุ้ม
โอ้ยพอดีโดพอดีออกเลย
บ่
มาหันเหือเขา
บ่ได้ใส่อีหยังมัน บ่ปี
ฮะ
บ่ทันได้โอ
บ่ทันได้ใส่
้ยอี
อันนี้ตัวนี้มันอันนี้แล้วมันออกแต่ไรก็สร้างมันบ่ เออ
อันนั้น
เนี่ย มาอันนี้เขาเอาเหือทางมันหัวหาเขา
บ่อยู่สองมื้อกกอันนี้ใหญ่อีกเว้ย
บ่ได้โฮดพักสองมื้อรู้สึกจั่งใดโด
สองมื้อสามมื้อ อิหยังก็เปลี่ยนแปลงไปเบิด
เกินไป
อันนี้
โดโลขย้อนจะสิไปกรุงเทพบ่ตอนข้อยไปกรุงเทพทำอิฐหาแบบว่าสถานการณ์อิหยังก็บ่คือเก่าหั้นนะมันเปลี่ยนไปเบิด
อยู่กรุงเทพบ่
เออขย้อนจะสิไปกรุงเทพแฮ่งเปลี่ยนแฮ่งแบบว่า จักจั่งใดหั้นนะคิดฮอดบ้านแฮ่ง
ข้อยลาบแล้วข้อยสิบ่ไปไสข้อยสิบ่หนีจากบ้านไปฮอดแต่ปากเซเด้อบัดนี้เด้อไผบ่มาข้อยสิมาเองฮอดปากเซข้อยมาเป็น
อันนี้ปะ
บัดไปฮอดอื้อโอ้ย
ไปผูกมาเองบ่เป็นบ่โล
บ่เป็นเด็ดขาดเลยเว้ย
กูยังคิดแล้วอีโดนไปเฮิงกันนี่มันสิอยากมาเลยเด้กูคิดในใจ
กูยังอยากมาเด้บ่แม่นบ้านเราเนาะ
กะแต่ว่าเฮาบ่เคยไปเที่ยวนะถ้าโลถ้ามึงเคยไปเที่ยวบ่อยๆมึงก็อาจสิอันนี้
กูสิบ่ไปบ่อยก็บ่ไป
<laughs> กูสิบ่ไป หันเหือเขามาทางมันหัว
สิบ่ได้ย้านเสื้อบ่ซะ
ย่านเสือก่อนเอาถือกล่องเบิ่งสิย่านเสือ
ได้ออกมาแล้ว
อีแม่เราผูก
บรรยากาศยามแลง เนาะปีเนาะตอนแรกเนาะ คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยมาไป3 คืน 4 มื้อนี่คิดฮอดบ้านสิโทรมาหาน้องนิวก็โอ้ยเดี๋ยวมันสิคิดฮอดกว่าเก่าก็สิว่า อยากโทรอยากโทรนะฮะปี
ขยันมึงสิไปกรุงเทพข้างไปกรุงเทพมึงแฮงสิคิดเด้
ไปกรุงเทพเปลี่ยนบ่ได้ฮอด2 มื้อ <laughs> เปลี่ยนอยากมาอยากมาอยู่ดอก
อันนี้ว่าไปเที่ยวไปกรุงเทพแฮงบ่ได้ไปเที่ยวด้วยโดไปเฮ็ดงานเลย
อืม
เดี๋ยวสิหันทางอันนี้มันเข้ากี่มายังกี่
มันคิดว่าเฮาสิไปไสบ่จัก
มึงคิดว่าเฮาสิไปนะคะบ่จัก
ป้ามึงให้ญาติน่ะ
เอาทางนี้เติกเด่น
ญาติเถื่อก็สิอวยเอง
เออ ซาแน่นะเพื่อมันอันนี้ได้
อืม <laughs> กูว่าแล้วมึงสิมาลงโทษ
โดกูสิลงโทษมึงนะมึงสิลงโทษกู
<laughs>
มาแม่มาแม่เปลี่ยนเนาะไปพี่น้อง
อู้ บ่ได้เลยอังนะ
ลืมไปว่ามาลงโทษบ๊อบบี้ เอามา
เอา
สามารถลงโทษตัวเองแล้วกัน
จับแต่เสือกนี่ไว้กับพ่อ มันต้องห่วงนะ
เพื่อเฮามันหัวเฮาต้องหันทางนะมันเข้า เพราะว่ามี FC คอมเมนต์บอกเนาะพี่น้อง
ไปโลดไปโลด เอา
มันหนักมันพายากเลยค่ะเพราะว่ามันหนัก
ยากทำได้กับพ่ายนะ
กี่มายังกี่ น้องกี่ก็มาเนาะ
คิดว่ากูสิไปไส
คิดว่าสิไปนาคามบ่จ๊ะ
บ่ไปไสดอกพ่อแล้วไปน่ะมือกูพอทนไหวเลย ไปไสกูบ่เคยไป2-3คืนปาน
คิดจะดอกอีโดมันบ่อยากมาบ้านปะโทษเด้อวะคิดในใจ
อยากมา อยากมา มันคิดฮอดบ้านเรื่องม่วนมันม่วนมันคิดฮอดบ้าน คัน FC บ่บอกนี่ก็บ่มาอวยมัน
คัน FC บ่บอกก็เด้อสีซ่าน้ำเพื่อคู่มือคู่มือนะ เพราะว่าก็ลืมไปนะลืมว่าถ้าเหือมันหัวก็ต้องเอาทางหัวเขามามันจังสิน้ำบ่เข้าลายบันไดนี่ ถ้าเหือเฮาฮอนโดบ่ได้ถ้าเฮาแบบบ่ได้ซาน้ำเหือสองมื้อนี่เหือหล่มเลย
มื้อนี้มื้อเดียวบ่เนี่ย
เออโอ้ยบางเช้านี่ซาออกจนเบิดเดี๋ยวหัวเหือจักเป็นหยังมันหัวแห้งๆมันหัวเบื้องพื้นมันพื้นท้องมัน
มันรั่วปานใดวะ
บางเช้านี่มาซาออกจนเบิดนะ ซาแล้วก็ผูกไว้แล้วเฮาก็ผูกทางนั้นหาใส่กับกกน้ำแล้วก็ผูกทางนี้ใส่กับกอไข่น้ำ
ค่ะ โอ้
ซาก่อนก็ได้
เจอกับสา
กับซาอยู่ในกล่องหั่นแหละ ซาแล้วจึงไปหดผัก กี้โอ้น้องกี้มานอนสบายเลยบอก กี้ออกแล้วไปแล้ว ซาให้มันเบิด
เพราะว่าบ่ได้ไปแฟนเก่า
เออ มีคนเปิดเพลง สาวซองแรงซองบ๊อบ <laughs> เออซื้อเพลงค่ะสาวซองแรงซองแต่ว่าเพลงอันนั้นเนี่ย
บ่แม่น บ่ มันเก็บมันเงินมันค่ะ
เออแกมันเงินมันคำเพลงอันนี้คนในครัวมักฟัง ซองหรือว่าแบบ ลงโทษจ้ะเนาะ ไปเที่ยวสองมื้อสามมื้อต้องเอาซองเอาโฮสตัวใดก่อนบอก
โฮดโฮดอะบ่อันนั้น
โฮสยัง
โฮดตัวมันสูงก่อน
โฮสตัวมันสูงก่อนบ่ โฮสมะกะโพด มะกะโพดฟังไทยได้ตัวนี้
อืม
ออกแล้วบ๊อบออกแล้ว
ใช่
อันนี้หน่อยนึง
เด้ออกเลย
ออกแล้ว
จักมือจังว่าออกอะ
3-4 มื้อ
โฮดอันนี้น้ำมันสิลงไป
เออโฮสขั้นคู่มันนำกันได้ นักอยู่บ่โดเอาเถื่อละสอง
บ่นักปานใดนะเบื้องนั้นมันบ่เต็ม
โฮสจนแดวเด้อคนเดียว
โอ๊ย
ไหวบ่ไหวบ่
เดี๋ยวสิมาไว้ตะกี้แห้งเฮ็ดสวนอยู่เทิงแต่ว่านี่อยู่รุมกะโฮดอยู่เทิงกะแห้งหาบน้ำจนสิตาย
ตะกี้หาบใส่ขู่เนาะบ๊อบเนาะ ขู่บักใหญ่ๆมันนึงหาบเอา เพลงอันนี้ ติดลิขสิทธิ์ว่าจากเพลงลาวแต่ว่าเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
เดี๋ยวปีใหม่สิพยายามเบาให้มัน ให้เสียงเบามันกลบเสียงเพลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็จะเห็นบ่จ๊ะ
ฮะ
แล้วก็ได้ยินบ่จ๊ะ
บ่อาจสิบ่ได้ยินปานใดเฮาก็เบาดังๆเอา
โอ้ บ่แม่น
ไป
<laughs> อู้สารเขามักเนาะคนในครัวนี่
คนในครัวมักเพลงนี่ ไปอีกเที่ยวหนึ่งปะ เอาอีกเที่ยวหนึ่งก็เอา จะโฮสอีกเที่ยวหนึ่งก็ปันกันบัด
ก็บ่ทันเมื่อยอ๋อ
บ่ทันได้เมื่อยบ่นี่
ไป
เมื่อเช้านี่ปีใหม่ก็เอาเทื่อละซองคือกันเมื่อเช้านี่คนมาโฮสเขาก็ยังเอาเทื่อละซองถ้าเอาเทื่อละอันหามันอันนี้เนาะบ๊อบ มันเพื่อสิแดวหั่นนะมันเฮิงได้เที่ยว
ดบไปดบมา
เออมันได้เที่ยว
มันบ่ได้หนักปานใด
ก็บ่นักปานใด พ่อเด้เนาะให้พี่น้องให้บ๊อบบี้ หิวสองอันสองเถื่อก็พ่อเมื่อเช้านี่ปีใหม่หิวสองอันจนแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเฮามาคนเดียวถ้าเฮาสิหิวเทื่อละอันมันนานแล้วหั่นนะเนาะ มันก็บ่นักปานใดเนาะบ๊อบเนาะ
อืม
นักซ้ำหนึ่งก็พอทนได้
เอาหนึ่งก็พอกระเทิน
หาอาบน้ำเซเป็นหยังเฮ้ยแนวนี้น้ำเย็นขนาด
ไปอาบน้ำเทศได้ปีเติบได้
ได้ปีแต่อันนี้เนี่ย
จักปีบ่เป็น10แล้วจ้ะ
ลายได้ปี เอาโดเอาขึ้นก่อนซะ
เบิ่งจะเอาขึ้นมาจองให้
เอาอันเดียวก็พอเดี๋ยว FC สิว่าข่อยอันนี้จ้ะ
โอ้ยมาเอาจ้ะ
ไปคนละอัน มา
เนี่ย กูเห็นจ่อยยังว่าจ่อยมันก็บ่ไปอยู่
บุยอยากจ่อยว่าติโด คันมาสองคนแป๊บเดียวก็ได้ แต่ว่ายามแดงมันบ่เมื่อยปานใดเพราะมันบ่แดด ตัวนี้เป็นหมักเบื้องลุ่มนี่เป็นหมักแตงกับ ถั่ว แตงกับถั่ว
ตอนนี้เราก็โฮดพักแล้วเลยนะ <laughs> ไปใช้ปี
มานั่งเล่นอยู่เพื่อพี่ โพสแป๊บเดียวเนาะ
มันสองคนมันแบบว่า
สองคนเมื่อเช้านี้ข่อยมาโพสคนเดียวข่อยบักครึ่งถึกหมดเลยนะ มักทั่วเขาบ่ได้เอามาเท่า
มื้ออื่น
มื้อเช้า เท่าดาบ่าวหน่อยเนาะดาบ่าวปีใหม่เรามาถามหาในมักทั่วปีใหม่บ่ได้เอาในมักทั่วมา แล้วเฮาก็สิมาถามบ๊อบบี้เนาะว่าไปเที่ยวมีประสบการณ์อิหยังเด็ดๆหรือว่าม่วนๆมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอยู่บ่จะไปเที่ยว
สิมีอิหยัง
บ่มีหยังบ่
แต่สะดิ้งหั้นแหละ
มีแต่สะดิ้งบ่
ติดใจแฮงอยากขี่อีกเลยขี่สูงๆเท่าใดก็ดีมากเว้ยมากเว้ย
ว้า ข้อยเคยไปอันนั้นโดนสิเราช่วง ตอนปีใหม่ไปกรุงเทพปีทับอิฐไปเที่ยวสวนสนุกดิมเบอร์บ่ได้อิหยังแหละจำชื่อบ่ได้
ติดบ่
ไปขี่เรือเหาะเรือบินหั่นเด้โดป้าลงมาจนสิหายมันอันนี้
แนวใดเรือบิน
มันโอนไปโอนมาหั่นนะมันจะบอกว่าถือมันเป็นเฮาขึ้นไปมันคือเรือนะมันก็โอนไปข้างนี้โอนมาข้างนี้โอนไปโอนมาอันนี้เป็น้ได้ย่านเสียยัน
โอ
แต่ก็ม่วนๆเลยเด้
อยากไปขี่สลิงอยู่ตาดพระนี่หาเงินก่อนเด้อ <laughs> ไปสิไป
ถ้ามีเงินสิไปบ่แบบเอาข่อยไปนำในเด้อเด้อ
แล้วก็ ไปนำกันนี่แหละเอาแล้วก็อันนั้นเด้ ค่าจิบกาแฟจักเท่าใดว่าอยู่ไสสลิง1,000คนละพันนี่เราต้องเตรียมไปโดดได้ค่าที่
ป้า
อันน่ะ สักจักคืนจะสิพักอยู่ที่ปากช่องซัวหม้องตาดนะแต่ว่าจะสิพัก2คืนเจ้าก็เตรียมไปเลยแหละ
เตรียมเงินไปหลายบ่เด้อ
3-4 พันพู้นแหละ
ป้า
ค่าแต่อันนั้นคันจะสิอยู่ได้ แต่ว่ามันคืนหนึ่ง 300,000
คือ1 300,000
สมมุติว่าจะเช่าตัวดีนะ
โอ้
คันสิเช่าผู้ละห้องมันก็แพงแน่แหละ ได้เติบเป็นหมื่น 2-3 หมื่น
พัวเกินไป
บ่
สิเว้าให้ FC ญาติบ่กล้ามาเที่ยวหลายเป็นหมื่น
10,000 10,000 10,000ผู้เดียวหั้นได้เด้อบ่ดีแหน่ก็ยัง
เพื่อค่านั้นค่านี้บ่
10,000เพื่อหันเพื่อนี้
ถ้าเฮาสิไปเฮาต้องศึกษาข้อมูลไว้ก่อนเนาะพ่อพี่น้อง
บ่แม่น มันสิมันบ่แม่นสิอันละพัน 2,000กีบค่ะ คันสายสลิง2-3,000กีบก็เวียนก็เต็มอยู่สายสลิง <laughs>
สรุปแล้วบ่มีประสบการณ์เด็ดๆบ่นี่
สิมีอิหยังก็มีแต่ว่าไปอันนั้นแหละไป หั้นแหละ ไปแล้ว ลงทางบ่จักทางเข้ามา ขี่ไปเป็น4-5 หลักปี
บ่จักทาง
เออบัดมาจนสิฮอด มาแล้วก็กลับมาใกล้ๆมันตาดนะหากมาเฮาไปเกินไปไกล
โอ้ไปไกลตาดบ่ที่ไปนี่โอ้บ่จักทางเนาะพ่อพี่น้อง
เออ บ้านนอกเด้
สรุปแล้วก็บ่มีประสบการณ์เด็ดๆเนาะพ่อพี่น้องหรือว่าสิมีเรื่องราวที่แบบน่าประทับใจอย่างเดียวก็คือโหนสลิงบ่
ก็มีแต่หั้นแหละ อืมมัก้มักได้อยากโคนจัก20ดอกนี่ก็ได้ไปอยากได้สูงๆน่ะนะส่ำตาดพานมันยังต่ำเลยเด้อ
โอ อ๋อ กะสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องสรุปแล้วบ่มีประสบการณ์ที่แบบเด็ดๆอีหยังพอดีเนาะ
บ่มีอิหยังเด้อ
ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือโหนสลิงเนาะพ่อพี่น้อง
อืม ตาดหันม่วนที่สุดคอนพะเพ็งยังบ่ได้ม่วนคอนพะเพ็งไปย่างเบิ่งซื่อๆ
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อพี่น้องคลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่า ก็มาว่าสิลงโทษบ๊อบบี้เนาะให้โหดผักเนาะก็โหดนำกัน
ไปแค่นี้ก็จะลงโทษกูอีสัตว์
เอาเร็วมอมจะคือบอกคำว่าสุภาพ
<laughs> แม่นเหรอ
เออบอกบ่ได้
ตัดออกเด้อ
โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้
คลิปหน้าเด้
อบ๊ายบาย
อส่ำนี้ก็ลงโทษกันเนาะ